ธุรกิจอิหยังล่ะ
เอ้า ธุรกิจมืดนั่นเด้
ธุรกิจมืด
เออ
ว้ายคือมาบอกสิเจ้าบ่ย้านตำรวจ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 เตี่ย
ก็บ่เป็นตาย้านปานใดเดะล่ะส่ำตำรวจซื่อๆ
บ้าเจ้าจะมาคงมาฆ่าเจ้าใด
เอ้า
โว้ยเฮ็ดแนวบ่ดีตอนนี้เจ้านี่นะ
เอ้า มันเป็นอาชีพข้อยเนาะ
เจ้าไปเฮ็ดจังได๋อาชีพจังซั่น
เอ้า มันก็เอาของมาแล้วก็ เอาเงินไปจั่งซี้แหละประมาณนี้แหละแลกกัน
โอ้ยเจ้าฆ่าบ่อยู่เนี่ย
เออมันก็มีการค้าแหน่
มีการฆ่า
เออ
โอ้จังจะเจ้าจังบ่ย้านบ่หยังเนาะ ธุรกิจมีตั้งเยอะตั้งแยะตั้งมากมาย เจ้าไม่เฮ็ดหยังธุรกิจมืดหยังของเจ้าฮะ
โอ้ยเนาะมันก็เลือกบ่ได้คนเราเนาะ
โอ้ยมันบ่ใสสะอาด
มันก็ พอ มันก็พอได้เบิ่งดูนี่มันก็พอได้อั่นเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเมียข้อยอยู่ลูกข้อยอยู่
ลูกเต้าเจ้าสิอยู่จังได๋เจ้าไม่เฮ็ดจังเสียโอ้
เอ้า
มันบ่ใสสะอาดมันสกปรก
เอ้ากูกูเฮ็ดบ่ได้ติธุรกิจกูแหม
มันดำมันมืดมันสกปรกมันบ่แม่นแนวดี
ฮ้วยกูเฮ็ดเรื่องของกูตั่วเนาะธุรกิจกูเนาะ
สรุปค่ามันบ่เนี่ย
ค้าแล้วแหล้ว
ค่าจังได๋
เอ้า ก็ ค้ามาขายไปหั้นแหละ
เขามาขายไปจังได๋เจ้าขายหยังเจ้าบอกข่อยมาดีๆแล้วนี่เลย ตำรวจก็ซิ่วเจ้า
บ่ย้านดอกตำรวจน่ะ
อ้าวคุณสิบ่ย้าน
เอ้า กูก็สุจริตอยู่เดะกูว่า
มึงสิสุจริตจังได๋มึงขาดน่ะ
ค้าหยังอีก
เอาธุรกิจมืดมึงน่ะมึงสิสุจริตจังได๋
คิดมืดกูเผาถ่าน
เอาบ่
กูเผาถ่านขาย
เผาถ่าน
เออ
มึงบอกกูแต่เล็กกูก็นึกว่ามึงอัดขาสิ่งผิดกฎหมาย
กูจะเอาถ่านไปส่งเขาจ้ะเนี่ย
ธุรกิจมืดกูก็เห็นแต่เขาอยู่ในคุกในตารางเนาะ
โอ้ยมึงไปได้เนาะ
โอ้ยก็มาบอกกูดีๆเนาะ ไปลูก ไปขายขนมฟักทองเฮา โอ้ยห่อนใช่ปะ ขายขนมยังก็บ่ได้เลยมื้อนี้ ไปลูกยางต่อห่อนห่อนห่อน โอ้ย โอ้ยไปใส่เบิด คนก็ได้ขายของบ่ดีเลยช่วงนี้
เอ้าขายหยังมาพี่มาพี่
โอ้ยขนมฟักทองจ้า โอ้ยขายบ่ได้เลยนี่กำลังสิเมื่อบ้านนี่
บ่โอ้บักลาน้อยก็มาขายซอยเมียบ่เนี่ย
ซื้อซอยแน่นี่จ้ะมี
เบิดนี่เท่าใดนี่
มีสี่ถุงสุดท้ายนี่แหละอันปกเตียนถุงละซาวข่อย เอาน้ำหกสิบบาท
เอาน้ำหกสิบบาทวะ
นี่สี่ถุงหกสิบ
สี่ถุงหกสิบ
แมนถุงละซาวสี่ถุงหกสิบ เหมาเหมา
หนึ่งสองสามสี่
แมนครบ
เอ้า
สี่ถุง
สี่ถุงแปดสิบเจ้าเนาะ
เอา
เจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อ เจ้านี่ตกเลขเด้นี่
บ่
เออ ดีแล้วเจ้าเจอคนแบบข่อยนี่
อ๋อ
คนแบบข่อยนี่ คันเจ้าบ่ได้เจอจั่งซี้เขาโกงเจ้าเลยเด้
บ่
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
หกสิบบาทบ่ได้
บ่ได้เนาะ
โอ้ย
หกสิบบาท
ระวังแมนระวังระวังระวัง มาทอนมาเศร้าบาท
อืม แปดแปดสิบนะนี่นะ
แปดสิบแม่เจ้านี่เจอดีแล้วเจอคนแบบข่อยมีน้ำใจกับข่อย
เออจ้ะ เออ
คนจิตใจบริสุทธิ์คือข่อยนี่
อืม แม่นแม่นแม่น
ข่อยบ่โกงผู้ใด
จ้ะ
เออ ดีแล้ว ไปไปบ้านนี่พาลูกเมื่อบ้านเด้อบักหลาไปไปเออพ่อเมาให้แล้วนี่ไป
ไปลูกมาบ้านเฮา
โอ้ย ดีนะแม่ค้านี่มาเจอข่อยนี่บ่ฉันล่ะลุบทุนเสียทิมฟรีเลยเด้นี่ อีกเศร้าบาทนี่เอาไปอืม